สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง
เอาแล้วเพื่อนพูดให้ไม่ชอบไง
BlackAceBeji
สวัสดีครับ
น้องๆ วันนี้เราก็จะมา
และในวันนี้เราจะมา
ไม่ต้องเปิดเรามั้งอ่ะจริงๆไม่
ช่องใครวะ
สงสารคุณบิว
ต้องเปิดเรามั้งตัดตัดเปิดกาชาดีกว่า
อีราชัยมาเซียสวัสดีครับวันนี้อยู่ผม BlackAceBeji นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail นะครับผมในช่วงอ่า
เราอยู่กับเกม
ลางเกลือลางดาวอะไรก็ไปไอรถไฟ salty ตามที่ทุกคนรู้จักกันนะครับวันนี้เรามีคนเยอะแยะมากซึ่ง
แล้ววันนี้ เราจะมา
เราจะ
มันก็แย่งผมพูดอยู่จนถึงตอนนี้นะครับเพิ่งได้เปิดก็เมื่อกี้เนี่ย
แล้ววันนี้เราจะมา
วันนี้อ่าแนะนำคนกันหน่อยวันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับไอเราจะมาเนี่ยมึงเงียบไปไหนกันหมดเนี่ย
เอ้ยจะด่าเพื่อนเหรอเมื่อกี้
กูยังไม่ได้ด่าเลย
เออจะด่าเพื่อนว่าไอ
เฮ้ย
เอาเป็นว่านะครับเราอยู่กับอ่าที่เดิมคนเยอะขึ้นนิดหน่อยนะครับมีใครบ้างครับรายงานเรียงตัวมาเลย
บอยครับ
ครับ
มาครับมาครับ
เออ
มาค่ะ
วินครับ
What the fuck ทุกคนมาครับไอ้อ้วนแม่งวินครับอยู่ไอ้วินวินครับอยู่คนเดียวนะโอเคครับวันนี้เราอยู่กับอ่าคุณครับเออแกบอกใช่
เออ เราเราเราแก๊ปนะเราแก๊ป อืม
เอาง่ายๆวันนี้เราอยู่กับอ่าคุณอ้วนครับแล้วก็คุณขนุนครับคุณบอสครับเทพซ่าศูนย์เจ็ดครับแล้วก็คุณวินครับแล้ว
เราแก๊ป
หรือว่า
ก็
ครับ
ให้ผมพูดแนะนำตัวมาครับพี่ครับ
เอาเอาเอาเป็นว่าเรามาแนะนำตัวเชฟเฟิร์นก่อนในวันนี้นะครับกับตัวละครแพทใหม่ครับ Ruan Mei ครับอ่าเป็นหนึ่งในคนทำ simulate ในสามคนจากเนื้อเรื่อง
ไม่เชื่อ
เนื้อเรื่องเดิมนะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ตามนั้นแหละครับเนื้อเรื่องใหม่ผม
วันนี้เรามาเปิด
ไม่เชื่อ
ยังไม่เล่น
เจ้าวังบนเมคา
ค่ะโม
ใช่เจ้าวังวนเมคาเอออะไรเนี่ยไม่น่าใช่โอเคครับอย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเออผมสถานที่เปิดก็หน้า simulate นะครับ Universe นะครับอ่าไปเปิดกันเลยดีกว่ากับทีแรกครับแน่นอนครับไอหนึ่งเดียวในดวงใจเนี่ยไม่ได้ทำนานแล้วมาเอาเลยวะเอาเลยแล้วกัน
คุณอยากได้ Ruan Mei ทัดลมเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรกูเกรงใจอ๋อลืมบอกฮะโนโนโนการันตียังยัง
เอ้ยมาเลยเหรอ
no guarantee no guarantee
ยา
เออ
คนหลอนด้วย
มึงรีบมึงรีบอ่ะกดข้ามไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยเราต้องพูดให้เขาลุ้นหน่อย
เฮ้ยมาสว่ะ แบบ
โอ้โห
ไม่เผื่อคนดูใหม่อ่ะเขาไม่รู้
ใช่เหรอ
เออ
เขาไม่รู้ว่า
ครับก็วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
เอ้า มึงเบ้าอะไรของมึง
เขาไม่รู้ว่า
เออ
เจ้ามูลเมคา
มึงเลิกเจ้าวังวน
มาตอนไหน
อะไร
ตัวจิกอะตัวจิกอะ
เลย นี่ Ruan Mei คนร้องคนละเกมอะ ไปกับอ่า
คนละเกย์
เออ
เกม
อ๋อ
เราไปกับสูตรที่สองครับศูนย์แห่งความเกลือ ไอ้สองสูตรนี้ไม่ต้องมาทุกรอบไม่เสียงเกมมันดูเบาๆเอาเฮ้ย
อืม เทพเจ้าบิว
ยังยังยัง
โอ้โหคุณข้ามเลยครับข้ามเลยข้ามเลย
ข้ามดิกดข้ามดิ
แน่นอนครับ
เอ้ยสูตรสามอ่ะ มันสูตรอะไรวะลืม
เอ่อ
ก็ก็สูตรแจกวาร์ปไง
ขึ้นลงซ้ายขวาเอ บี
ฮะ มี
ขึ้นลงซ้ายขวา เอ บี
เออกูไม่รู้กูเอาสูตรไอ้แก๊ปก่อนแล้วกันไอ้แก๊ปทิ้งไว้ให้ถือไอ้แก๊ปจะไม่มาเหมือนเดิมก็เถอะ
ไส้กรอกกับมาม่า
เอ้ ยไม่น่าใช่นะกูว่า
<laughs>
อ่า
หยุดอะไรอ่ะ
ต้องพูดทุกอย่างใช่ไหมอ่า กิจกรรมวับตัวละครกุ้น กรุ่นกลิ่นเงาบุปผายี่สิบวันสิบสามชั่วโมง
ไอ้กุ้มกลิ่ม
การวาร์ปทุกครั้ง
กุ้มกลิ่ม
ทุกสิบครั้งเนี่ยอ่าการันตีว่าจะมีเป้าหมายสี่ดาวหรือสูงกว่าออกแน่นอนเพื่อเพิ่มโอกาสได้รับตัวละครที่กำหนด
มุย
แล้วมี ฮาเนียเอ้ยฮาเนียป่าวะ ชื่ออะไร
อาเนีย
ฮาเนียฟอร์เจอร์
ชื่ออะไรอะวิน
<laughs>
อ๋อเสียยี่นี่หว่าฮะไอ
ไอ้ยี่
แล้วก
ฮันยาฮัน็ยาเป็นน้องสาว
ฮันยาน้องสาวเออจำผิดคนโทษทีอ่า
อัญญาอะไร
มาสเซเว่นแล้วก็ติงหยุนนะครับไปเลยไป
ตุนยิง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเลย
เฮ้ย
มา
Nice.
แล้ว
รุนแรงชัวร์
คุณอยากได้โบเนีย
เอ้ย
เอ
ธาตุลมเปล่า
ไอหลวงหลวงปู่อ้วนมึงช่วยแบบช่วยแบบ
อ๋อ
พูดให้มันดีๆหน่อยขอร้องเถอะ
อ๋อต้องแบบตอนตอนโทปาร์ตอะเหรอ
เออตอนโทปาร์ตอะ ยังยังเฮ้ยเสียงเอฟเฟกต์มันหายอ่ะเฮ้ยเสียยี่
โอ้ย
เออ
ว่ะ
ได้ได้ตัวใหม่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะตัวใหม่ว่ะ
ด้วย
เฮ้ยยังยัง
ผมว่า
มาแล้วครับ
ยังยัง
ไม่คือแบบห้าดาวก็ต้องเป็นตัวใหม่ว่ะ
และตัวต่อไปก็เป็นไปลู่
ไปลู่อะไรวะห้าดาวต้องเป็นตัวใหม่แน่นอน
ไม่ก็โบเนีย
เขาก็หลุยเหมย
เฮ้ย
ตัวใหม่ตัวใหม่
ธาตุลมคนนั้นแหละอ้วน
เฮ้ย
ชัวร์ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
สุดยอดเลย
รุนแรงชัวร์
คุณได้ธาตุน้ำแข็งเหมือนกันนะคุณ
หลวงปู่ หลวงปู่อ้วน
อยู่ๆก็หนาว
อยู่ดีก็หนาว
รู้สึกหนาว
ไม่มีโล่แล้วไงบิวเอาไปเล่น
หนาว
simulate ได้มีโล่แล้ว
ไม่คือ
ใช
เอ่อจริงจริงจริง
คือเข้าใจว่าทาน้ำแข็งเหมือนกันแต่ว่า เออ ไม่ไม่น่าใช่ตัวนี้นะกูว่า
เชื่อผมกดข้ามอาจจะมาก็ได้นะ
โดนหลวง
กดข้าม
เออโดนหลวงปู่อ้วนร้องดิ
โอเค
ร้องออกมา
เอ่อ นั่นแหละครับทำไมถึงได้เจบบี้มา
นั่นแหละครับ
รอบหน้าได้แน่นอนบิว
เออมันมีการันตีกูได้อยู่แล้ว
<laughs>
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่
เออรอบรอบ
คุณ
เชื่อ
รอบหน้าไม่พลาดแล้ว
ก็เปิดคุณก็เปิด
ไม่เชื่อ
ขอหลักฐาน
ไปอีกสักแปดสิบ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ
ใช่ใช่คุณก็เปิดสักแปดสิบแต่คุณก็ได้เชื่อผม
ไม่
ไม่เชื่อครับ
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ทำไม
รอบหน้าก็ได้แล้ว
ครับ
ทำไมบอยไม่เชื่อ
แม่งร้องแม่งร้อง
สิบโลออกเลยเนี่ย
ไม่เชื่อครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอ้ยเชื่อเชื่อรอเลี้ยวอ่ะรอเลี้ยวอ่ะ Ruan Mei Ruan Mei
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ
รอเลี้ยวอ่ะรอเลี้ยวเลย
โดนไหมอะไรไหม
ไอ้บอยมัน
อาจจะ
เนี่ยสิบโลก็
หาหาไม่
ชื่อ
ออกแล้ว
ได้แล้วเสียงแม่งหายไปไหนอยากรู้ว่า
นี่ไงสิบโลออกเป็นไง
ออกออกม่วงไงรออะไรอ่ะ
นี่เป็นไง นี่ได้ได้เฮอร์ต้ามาแทนเดี๋ยวไหมร้อยคน
เอออยู่ใน simulate เหมือนกันไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ Ruan Mei เหมยมามาไม่มีมามางั้นก็
เหมยมอมา
อย่า
อ้าเหมย
เอาไหม
เอ้ยเหมือนแบบคราวที่แล้วเขาบอกว่ามีเสียงเออ
อาเหมยอ่ะอาเหมยไม่ออกมา
เฮ้ย
เสียง
เลย
เอ้ยคุณได้ซีสองแล้ววิว
เอออีเอ่อรอบที่แล้วมีคนบอ
เออเหมือนมีคนผิด
เอ้ย
กว่า
เรียกผู้หญิงว่าอี
เกม
เรียกผู้หญิงว่าอี
เออแย่ว่ะ
ไม่คนอาจจะไม่
บิวเรา
เฮ้ย
เก็ตแบบ
มีสูตรบิวบิว
คุณคุณได้ เอลซีใหม่ด้วย
เรามีสูตรบิว พูดพูดคำว่าสูตรเตี๋ยวอะออกมาเลย
<laughs> สุดเดียวจริง
เออ
เอาเลย
ไม่
เชื่อ
ไม่อาอาจจะต้องลองซิกาดูส
สีทองผมว่า ตัวทองมาแน่นอนวะทุกคน
โอ้โหไม่พูดไง คุณไม่พูดอ่ะไม่ออก
แล้วคุณไม่พูดว่าซิกาดูสอ่ะ
ทำไมคุณไม่พูดว่าสูตรเตี๋ยวอ่ะ
ใช่เหรอซิกาดูเหรอ
ทำไมอ่ะ
ซิกาดูสอ่ะ
ซิกาดูส Skadoosh. พอใจยังอะ
โอ้ยม่วงม่วงเต็มเลย
บิวต้องพูดสูตรเตี๋ยวเร็ว
โอ้ไม่คือมึงไม่ใช่นักรบมังกรไงการจะใช้ซิกาดูสนี่เป็นเรื่องยากเลย
เออ
จริงจริง
มึงก็เปลี่ยน
เฮ้ย
สูตรเตี๋ยวอ่ะ
ชื่อใน Steam
เฮ้ย
ยังกับสูตรเตี๋ยวไม่หยุด
สูตรเตี๋ยวสูตร
อินเตอร์ลอนสี่แล้ว
เอาง่ายๆครับอ่า
แล้วมึงอยากจะสุดเดี่ยวมากๆอ่ะ
สูตรสูตรเตี๋ยวไม่ผวนโอเคไปะลุย
โอเคเดี๋ยวไม่หวนมาแน่นอนดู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 แล้วจำนะน้อง นี่ไง
ไหนมามึงวะ
เหี้ยเกลือ
ความเกลือไง
แล้วเกลือเฉย
ไอ้เสียเสียยี่ มันจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไง
เสี่ยวมี่อินเตอร์ลอนห้าแล้วคุณ เอาไงดี
ว่า
ไม่สี่หกเลย
สี่
ทีละใบทีละใบ
สี่สิบแปดโลนี้ยังไงก็ต้องมีสักโลที่มาผมว่าผมให้อีกสิบผมว่าเกมมาแน่นอน
อย่ามันโนอย่ามันโนท้องเนื้อหมู
คือไอ้หลวงปู่อ้วนนี่ไม่ช่วยอะไรเลยฮะมารอบนี้มันไม่น่ามาเลย
ไม่ กูกูให้โทปาร์ตไปหมดแล้วไงบุญ
ทีหกไปเลยเนี่ย
กดข้าม
บุญที่มึงทำไว้อะ
ทีหก
ทิ้งหนึ่ง
อ่ะ
บุญหมดแล้วเหรอหมดก่อนสิ้นปีด้วยนะถามจริง
อืม ใช่ มึงใช้บุญไปหมดแล้วโทปาร์ตมึงไม่เห็นเหรอว่ามึงใช้บุญไปเยอะแค่ไหนแล้ว
โอ้โหอันนั้นผมเรียกพลังพระเจ้ามาสถิตเนี่ย
ไม่ไม่กูกูทั้งนั้นอะ
สามสิบแปดโลคุณว่ามันออกตอนไหนดีวะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
อืม
ผมว่าอีกยี่สิบโลได้
ยี่สิบโลได้วะคุณคุณด้วยคุณบอสอะกิโลกิโล
โอ้โห ได้อยู่แหละ
ผมว่าเกมบั๊กเกมบั๊กได้เจผ่านอีกรอบ
สัก ห้า
เกมบางไปเจผ่านเฉย
ห้าสิบแปดจุดเจ็ดสองห้าครับ
ห้าสิบแปดจุดเจ็ดสองห้าโลกูมีอยู่สามสิบแปดมึงเอามาจากไหนเนี่ย
ผมว่าโลนี้กำลังดี
ไปเลย
ผมว่ากำลังดี
ผมว่าแม่งไม่ไหวแล้วไอ้คุณ
เฮ้ยมาแล้ว
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
สิบโลมาแล้วไง
อ๋อนี่ไงที่กูบอกเกมบั๊กได้เจผ่านอีกรอบหนึ่ง
อืม
อืม
อ๋ออืมเจบาทไปอีกอืม
คุณคุณไม่คุณไม่สนใจ Ruan Mei ธาตุลมหน่อยเหรอคุณ
ไม่เป็นไรครับ
คุณบิว
ได้เจฟฟี่ตัวเดียวกูก็ภูมิใจเลย
เฮ้ยใครจะปี้อะไร
เอาเจฟปี้เป็นชื่อเล่นที่โซวอลเรียกนะครับในเกมอ่า นี่ไงมาแล้วเนี่ย
เอ
เย
โอ
อ้
้
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
มาแล้วครับ
มากับบาสด้วยเอ้อ
โอ เบิ้ลเบิ้ล
ไอ้เหี้ยพอพอพอโลโยพอโลโยคืออะไรวะ
เออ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 
เฮ้ยค่อยๆพูดเลย
เออไม่มีใครแย่งไม่มีใครแย่งค่อยๆ
ไม่มีใครแย่ง
พอโลเยอะเปิดได้แล้วไม่ดูแล้ว
พูด
เอาเยยี่แปดโลเอาไงต่อ
อาวุธอาวุธ
ไออาวุธครับครับอาวุธอาวุธ
แป๊บนึง ผมผมเปิด
อาวุธครับ
ผมขอไอ้นี่ก่อน
ลบเกมครับ
อะไรวะนะ
อาวุธ
ผมขอดู แอล ซี คุณได้ไหมผมขอดู แอล ซี คุณได้ไหมมันมี แอล ซี หนึ่งที่คุ้มมากเลยสำหรับ Ruan Mei เป็นสี่ดาวที่พอๆกับห้าดาวเลย
เอ้าเบลดรีรันแล้วเหรอ
เดี๋ยว ดีละแล้ว
ดีรันแล้วฮะ
ยีละเร็วจังวะ
ถัดถัดต่อไปเป็นคาฟก้ากับด็อกเตอร์เรโชครับซึ่งด็อกเตอร์
เออเออ
อ่า
เรโชแจกฟรีแพทหน้า
เออไม่มีไม่มีไม่มีโล
มีคนอธิบายให้ผมหมดเลยคลิปนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วจริง
ไม่มีโลอะ
เย่
กับ
ไรเดนก็ไม่มีอะ
สามสิบ สามสิบสี่โลผมใช้สูตรสามสูตรที่เป็นสูตรหลักของเราก็คือ
สุดเดียว
สุดเดียว
อ่าหนึ่งเดียวในดวงใจครับเปิดไปก่อน
ครับ
สุดเดียว อุ้ย
เอ้ยไม่ได้
อุ้ยไม่มีอะไรอ่ะอุ้ยเป็นงั้นแหละ
ไม่มีไม่มี
วิ
เขาเรียกว่าเสริมสร้างความตื่นเต้น
ผมนิ่งมากตอนนี้
อืมให้กับให้กับตัวเองนี่แหละไอ้เฮีย
ศูนย์แห่งความเกลือข้างหลังด้วยเอ้ากดกดไม่โดนด้วย
ศูนย์หนึ่งเกย์
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้มันเกลืออย่างวะ ไม่เทพแบบโทปาเลยเอ้า
เออรอบรอบนี้รอบนี้
เออ
คุณมาจากไหน
มาเป็นตู้นิยมครับเพราะว่าเป็นตัวละครเอาละครที่เอกลักษณ์แน่เลยมันเลยกินเยอะหน่อย
อ๋อ สูตรพี่แก๊ปวะ
ไม่มันไม่
เหนื่อยทุกครั้งที่พูดสูตรพี่แก๊ปอ่ากิจกรรมวับ ไร้คน เปลวแสงที่พลั่งพราว ยี่สิบ วัน สิบสาม ชั่วโมง การวาร์ปทุก สิบ ครั้ง การันตีว่าจะมีเป้าหมาย สี่ ดาว หรือสูงกว่าออกแน่นอน เพื่อเพิ่มโอกาสได้รับ light cone ที่กำหนด Pass Self in Mirror ห้า ดาว ของประสานจัดไป
โอ้
เฮ้ย ไม่ได้วะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย
อืมไม่แต่น่าได้สักสิบนะ คิดว่า ไม่ถึงหรอก
ผมว่าได้อีกสิบได้ได้เอ้ยได้ปะ
ไม่แม่ไปแล้ว
ได้ได้ได้ปะสามสามโลปะ โอเคได้สองโล
เอาไงครับ
คุณรับของกิจกรรมหรือยังครับ
รับแล้วครับ รับหมดแล้วครับ หกโลป่ะ
งั้นคุณเปิดให้หมดเลยดีกว่าปะ
เออหกโลไป
หกโล
ทีละหนึ่งนะทีละหนึ่งนะ อ่ะ skip เลยแล้วกัน
ไม่มีอะไรครับ
ที่แบบ skip ไป skip มาแม่งออกไงกดผิด
เอานี่ไงเขาเรียกว่าหลอกหลอกหลอกให้เขา
เอา
เอ้ย
แล้วกูกดผิดตู้ด้วย
ผิดตู้หรือเปล่า แต่เขาบอกว่า Ruan Mei อีโดลอนหนึ่งคุ้มกว่า
เออเห็นเห็นเขาพูดกันอยู่
คุ้มกว่า แอล ซี ครับใช่ครับ เพราะว่า
เราเปิดเราเปิดเอาเลย
ดุยซีหนึ่งสามารถทำให้โจมตีโจมตีจอกอศัตรูได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เวลาเปิด field แล้วนะ
มีคนอธิบายด้วยสุดยอดว่ะ ก
ว้าวผมดูนั่งดูทั้งคืนอ่ะ
็ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้อ่าผลประกอบการเช็คกันก่อน แล้วคนอื่นเงียบเลย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
จะจบคลิปอย่างเดียวเลยจะจบคลิปอย่างเดียวเลย
เออ
อ๋อ
ไปจบไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันครับ
หรือยัง ยัง
ขึ้นเอ็นเลยไหม
เอ่อดูผู้ประกอบการก่อนไม่ไม่ไม่ดูผลประกอบการก่อน
ก็ ผลประกอบการวันนี้นะครับก็เป็นอ่ามาสเต็ม ผมมี อีสามแล้วป่ะ
うちの過去少しずつ増えてるね。
ได้มามาสามตัวสินะครับ
อย่ามันนมอย่ามันโน
少しずつ増えてるね。
แล้วก็มาที่ทิงหยุนครับผมทิงหยุนหน้าได้มาอืมเต็มเหมือนกัน
来る者は皆
คุณหญิง
客人です。やはり
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อไม่เชื่อ
私に
เออเออไม่เชื่อเลยเออเออ
พี่หมู
ไม่เชื่อครับ
เออเออ ยูโกงครับ
ได้ยุกงดูก งหนึ่งตัวครับ
E E สี่ครับเพราะว่าจากตัว
天のそうそうたるは
มามาจากไหนก็ไม่รู้
富の向かう先。
โอ้โหเสียงยังเก๋
ผู้ชายครับ เหมือนกันครับ มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันมาในตัว
見てて、私はいつか講談に名を残すから。
เอออัปเดตใหม่มันเวลาอัพแล้วมันแบบไอ้นี่ใช่ไหม เจ๊ผ่านครับ โผล่มา อี ศูนย์ครับตัวแรก
ครับ
แล้วก็
เป็นตัวดีครับให้เกาะได้ดีมากมาก
ตัวประจำตู้ครับ Ruan Mei ครับ ห้าดาวครับประสานครับผม
ตัวประจำตู้ไม่ใช่เจผัดเหรอ
ไม่ใช่ เจ๊ผ่านไปอีก แล้วก็นี่ครับอ่าตัวใหม่เหมือนกันเสียยี่ครับ
เสี่ยวยี่ครับ
อ่ารู้สึกว่า
獣
แม่งอี
อื
王のもと
ห้า
ทำไมติดว่าอ่าน
ม
魂を
ได้อีเดลอน
คลิปอยู่เลย
拘束されている宦官は命を受け、寛容して任務を遂行します。獣王のもとに
ห้าครับเนี่ย
โอเค
魂を拘束されている宦官は
ผลประกอบการวันนี้ก็เกลือไหมเกลือครับ
命を受け、
เกลือแต่ว่า
寛容して任務を遂行します。
ได้การันตีมาแล้วก็ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
บุย
เจอกันครับ